มาทำบัวลอยไข่ดาวแบบน่ารักน่ารักหอมอร่อยเนื้อนุ่มนิ่มกันค่ะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย อืม น่ากิน โดยใช้ฟักทองหั่นชิ้นใส่ลังถึงและยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดที่ ยี่สิบ นาทีค่ะ และจะใช้แป้งข้าวเหนียวใส่อ่างผสมไว้ ตามด้วยน้ำกะทิค่อยๆทยอยใส่ นวดนวดจนแป้งจับก้อนเลย นวดนวดมาสักพักพอได้เนื้อเนียนๆนุ่มๆแบบนี้ก็ใช้ได้เลยค่ะ ใช้แผ่นฟิล์มคลุมกันลมไว้ก่อนนะคะ ฟักทองที่นึ่งไว้ครบเวลาเอาใส่อ่างผสมไว้ และบดๆให้ละเอียดเลย ได้แล้วจะใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะ พอตัวฟักทองอุ่นๆแล้วจะใช้มือนวดๆให้เข้ากันเลย ขั้นตอนนี้ถ้าเหลวไปให้เติมแป้ง ถ้าแห้งไปให้เติมน้ำได้นะคะ พอได้เนื้อเนียนๆจับก้อนก็ใช้ได้เลยค่ะ ใช้แผ่นฟิล์มคลุมกันลมไว้ และใช้แป้งข้าวเหนียวโรยที่ถาดที่จะวางขนมสักหน่อย หยิบแป้งสีขาวมาก้อนหนึ่ง คลึงๆให้กลมและบีบให้แบนอีกหน่อย ประมาณนี้ และหยิบแป้งฟักทองมาปั้นก้อนกลมๆอีกหน่อย เอาวางตรงกลางทำเป็นเหมือนไข่แดงค่ะ ประมาณนี้ แป้งฟักทองที่เหลือกวางจะปั้นลูกกลมๆประมาณนี้นะคะ จากนั้นจะตั้งน้ำใส่ใบเตยต้มให้เดือด พอมีกลิ่นหอมๆของใบเตย เอาใบเตยออกทิ้งได้เลยค่ะ และเอาขนมที่ปั้นไว้ลงต้มได้เลยนะคะ คนๆไม่ให้ติดก้นหม้อสักหน่อย และจะปล่อยต้มทิ้งไว้แบบนี้ก่อนค่ะ พอขนมสุกเขาจะลอยๆขึ้นมาแบบนี้ กวางจะต้มต่ออีกประมาณสามนาที ตัวกลมก็ต้มเหมือนกันใส่พร้อมกันได้เลยนะคะ ได้แล้วจะช้อนตัวขนมขึ้น และเอาน็อกน้ำเย็นไว้เลยค่ะ ในส่วนของตัวกลมก็ช้อนขึ้นได้เลยค่ะ เอาแช่ไว้แบบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นจะมาเตรียมในส่วนของน้ำกะทิ น้ำมะพร้าว เกลือป่น น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย และเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ โดยเอาน้ำมะพร้าวใส่หม้อต้มไว้ ตามด้วยเกลือป่น น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย และใบเตยใส่เพิ่มความหอมสักหน่อยค่ะ ตั้งไฟคนๆให้น้ำตาลละลายเลย พอน้ำตาลละลายเดือดๆมาสักพักแล้ว ใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ และจะคนๆต่อให้กะทิเดือดๆอีกครั้ง และค่อยใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป คนๆให้เนื้อมะพร้าวร้อนเลย ได้แล้วช้อนตัวขนมมาใส่เลยค่ะ คนๆให้ตัวขนมร้อนอีกสักหน่อยก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ จะได้ขนมหอมหวานอร่อยเนื้อนุ่มนิ่มเลย อืมน่ากิน ถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้วกวางขออีโมจิรูปไข่ดาวคนละหนึ่งอันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย